สวัสดีครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ผมได้แสดงให้เห็นถึงหลักฐาน log ที่สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จริง ให้ทุกท่านได้ดูแล้ว มาในวิดีโอนี้ ผมจะแชร์ประสบการณ์จาก log ที่หลักฐานอ่อน และไม่สามารถดำเนินคดีได้นะครับ มาดูตัวอย่างแรกกัน เมื่อประมาณปี 53-54 นะครับ ได้มีuser รายหนึ่งมาปรึกษากับผมว่า มีหมายศาลมาถึงเขาแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยหลักฐานที่แจ้งมานั้นก็เป็นอีเมลในโปรแกรม Outlook ซึ่งระบุข้อความแสดงถึงการทุจริตของผู้บริหารในองค์กรเอกชนแห่งหนึ่ง โจทก์อ้างว่าอีเมลนี้ได้ส่งมาจาก IP address ของบ้านหลังนี้ เมื่อเวลานี้ก็อ้างอิงจาก header ของอีเมล และอีกหลักฐานที่โจทก์ได้นำมาแสดงก็คือ log จากผู้ให้บริการว่า IP address นี้เมื่อวันเวลานี้ถูกใช้โดย Internet Account ที่บ้านหลังนี้ User รายนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะเขายืนยันว่ายังไงเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำ ผมได้ช่วยเหลือ User รายนี้ โดยการบันทึกวิดีโอขั้นตอนการแก้ไข header ในอีเมล ซึ่งผมจะไม่ขอบอกขั้นตอนนะครับ จากนั้น User รายนี้ได้นำวิดีโอไปให้ศาลดูในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เมื่อศาลเห็นวิดีโอก็ไม่รับเป็นคดีนะครับ เพราะหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ ในเคสที่ 2 นะครับ หลายคนอาจจะมองว่า MAC address คือหลักฐานที่รัดกุมในการจับกุมผู้กระทำความผิด แต่ในปัจจุบันมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่างในมือถือ iPhone จะมีฟังก์ชัน Limit IP Address Tracking ซึ่งฟังก์ชันนี้เท่าที่ผมใช้งานดู มันจะคอยเปลี่ยน MAC address ของอุปกรณ์ไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นหากอ้างอิงจาก MAC address ในมือถือ iPhone หรือใน Windows PC ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ได้ และในเคสสุดท้ายนะครับ มีหมายเรียกมายังบริษัท NJ ว่า IP address ของลูกค้าบางราย ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่น โดยเผยแพร่อะไรสักอย่างหนึ่ง ทางตำรวจก็ร้องขอ log มา แน่นอนครับว่า ISP มีหน้าที่ส่ง log ให้กับทางตำรวจ ซึ่งผู้ใช้ IP รายนี้ก็ไม่ได้กระทำความผิดแต่อย่างใด เพราะ firewall มีการ harden และทำ policy ไว้อย่างรัดกุม โดยสรุปแล้วนะครับ log ที่จะนำมาใช้ในกระบวนการยุติธรรมได้นั้น จะต้องเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์จึงจะใช้ได้ผล ถ้าท่านไม่ได้กระทำความผิด แล้ว log ชี้มายังตัวท่าน ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ให้ตั้งสติและหาหลักฐานมายืนยัน ทุกการกระทำบนอินเทอร์เน็ตจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ กฎหมายการจัดเก็บ log ในบ้านเรา ผมว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ เพราะเอากันจริงๆแฮกเกอร์ดังๆ ระดับโลกมาถูกจับในบ้านเราก็หลายราย ก็เพราะ log นี่แหละครับ หากท่านเข้าใจกระบวนการจัดเก็บ log หรือในองค์กรของท่านจัดเก็บ log ตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว อย่างน้อยมันก็ทำให้ท่านอุ่นใจได้ครับว่า ท่านจะคลี่คลายปัญหาได้โดยเร็ว และไม่ตกเป็นแพะในระบบกล่าวหาของกฎหมายไทย เพราะจากประสบการณ์ของผม log ที่ชี้มายังผู้กระทำความผิดในบางครั้งไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ ขอบคุณครับ